สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้จักกับความสุขในการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้นั้นก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยถามหากันแน่นอนครับกับการนำการ์ดในชุดนี้ครับผมชุด วี จี ที นะครับผม G F T D ศูนย์หนึ่ง นะครับผมชุดที่มีโกพลดินอยู่เต็มเปี่ยมชุดนี้นะครับผมสุดยอดจริงๆเลย มาจัดเป็น deck ให้ดูกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมี deck list พิเศษนะครับมาแนะนำทุกคนเลย ถ้ายังไงไม่ต้องรอช้าแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับผมสำหรับ deck ในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ deck นะครับที่เน้นการใช้เลเวนแฮร์เอเซลนะครับผมเป็นตัวหลักในการเล่นนั่นเอง หรือก็คือ deck สาย เอเซล G นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีการเสริม เอเซลมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการออกเกรดสี่นะครับผมราชันยสีผู้ชำระบาปมิทริลเอเซลจากชุด จี เอฟ ที ศูนย์หนึ่ง ก็ออกมาเสริม deck นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ชินยังไม่สามารถหาเลเวนแฮร์เอเซลมาใช้ได้ ตอนนี้นะครับผมด้วยความที่ว่าอ่าชุดนะครับชุดใหม่ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็ได้มีการนะครับออกตัว เลเวนแฮร์เอเซลให้พี่ชินใช้นะครับผมก็อ่าโอเคมีครบทั้งคู่แล้ว วันนี้ก็เลยจะมาจัดให้ดูกันนะครับแต่ว่าย้ำอีกทีนึงก็คือ deck เอเซลสายนี้เนี่ยจริงๆแล้วยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเพราะว่ายังขาดการ์ดอีกหลายๆใบจากชุดนะครับผม บี ที ศูนย์เจ็ด G บี ที ศูนย์เจ็ด นั่นเองครับหรือใครรีบอาจจะรอเปิดชุด G ซี พี ศูนย์เจ็ด ก็ได้แต่อาจไม่รู้ว่ามันจะมีพวกบางใบที่มันไม่ใช่ rare ครบหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าย้ำอีกทีนึงคือ deck ตัวนี้นะเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดรอการ์ดจากชุด G บี ที ศูนย์เจ็ด มาเพิ่มจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมแต่ไม่ได้แล้วยังไงวันนี้ก็อยากจะขอจัดสักหน่อยนะครับผมก็เลยโอเควันนี้ครับจะมานำเสนอ deck list นะครับผมที่เน้นการเล่นของเลเวนแฮร์เอเซลเป็นหลักนั่นเองครับผมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เกรดศูนย์นะครับผมขออนุญาตใช้ตัวเริ่มเป็น ผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลินะครับผมเป็นตัวเริ่มจากชุด บี ที ศูนย์เจ็ด ครับตัวนี้มี skill คู่เริ่มต้นนะครับผม ride ปุ๊บถอยช่อง rear guard และอีก skill หนึ่งก็คือถ้าเกิดตัวนี้อยู่ rear guard นะครับผมแล้วก็ boost นะครับโจมตี hit vanguard นะครับอ่า boost ตัวหน้าเป็นอะไรก็ได้แต่ hit vanguard ก็ counter blast หนึ่งตัวนี้เข้า soul เปิดสามใบบนสุดแล้วก็ call ลงมาในสภาพ rest ได้นั่นเองครับผมถามว่าเอามาเรียกตัวอะไรครับก็ใน deck นี้จะมีพวกหลายๆตัวที่เกิด skill เวลาลงมาจากกองนั่นเองนะครับผมหรือก็เอาไว้เปิดหาพวกตัวบุกสำคัญสำคัญเช่นเกรดสองหลายๆใบนั่นเองครับนี่จะเป็นตัวเริ่มที่พี่ชินชัยนะครับผมจากนั้น trigger ใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ได้เลยก็จะเป็น Critical Trigger นะครับผม Flame of Victory ครับ ตัวนี้เป็น Critical Trigger ที่ในชุดนี้ให้มาอยู่แล้ว แต่เป็นอีก art หนึ่งนะครับผม พอดีพี่ชินเนี่ยชอบ art เก่ามากกว่านะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นเอง ก็ใส่สี่ใบไปเลยนะครับ เพราะว่ามี skill ในการเข้า soul และบวกพลัง สองพัน ด้วยนะครับ ถ้าจับคู่ combo ดีๆ แล้วก็สามารถเร่งพลังได้แบบตีบังเลนได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ไปเลยนั่นเองนะครับผมก็ดีมากครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเรามีข้างหนึ่งยืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พวกเกรดสามอย่างเงี้ย ต่อด้วย เจ็ดพัน ก็เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วจริงไหม เอาตัวนี้เข้า soul บวก สามพัน ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้ว ก็ตีแรงมากขึ้นแล้วนั่นเองครับผมอ่าจากนั้นก็จะใส่ Critical Trigger อันนี้คืออะไรก็ได้ ขอเป็น clan Gold Paladin ก็พอนะครับ ใส่อีกสี่ใบ คือเราจะใส่ cri ทั้งหมด แปด ใบนั่นเองครับผม ตามมาด้วยนะครับ Stand Trigger นะครับผม อันนี้ผมขอบังคับเลยว่าจะต้องเป็น Stand Trigger ที่มี skill นะครับผม นั่นก็คือ Gigantech Ringer นั่นเอง เพราะว่าเป็นตัวที่ในช่วยเล่นหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวที่ลากเข้ามา การเร่งจั่วนะครับผม แล้วก็การวน trigger กลับเข้ากองด้วย ใบนี้เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผม และสุดท้ายก็คือ Heal Trigger นะครับ จะใส่หน้าตายังไงก็ได้ จะเป็น heal ตัวไหน heal น้องหมา heal น้องนางฟ้าอะไรไงก็ได้ ขอแค่เป็น heal Gold Paladin สี่ใบก็พอนะครับ ก็เท่านั้นเองก็จะเป็นอ่า cri แปด stand สี่ heal สี่นะครับผม ตัวเริ่มใช้เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่คือเกรดหนึ่งทั้งหมดนะครับผม ไอเกรดศูนย์ทั้งหมดขออภัยนะครับ คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งบ้างใส่อะไรบ้างนะครับผม ใบแรกนะครับก็จะใส่จอมเวทศักดิ์สิทธิ์พรีเดลี่นะครับผมจากชุด G B T ศูนย์ สาม ซึ่งจริงแล้วในกล่องนี้ก็ให้มานะครับ ในกล่องชุด R G F T D ศูนย์ หนึ่ง ก็ให้มานะครับผมก็ใส่ไปเลยสี่ใบครับ เป็นตัว พี จี หงาย dam จากภาค R Vanguard G อยู่แล้ว บังคับใส่สี่นะครับผมช่วยหงาย dam แต่ถ้าเกิดใครหา พี จี ไม่ได้จริงๆ แล้วก็โอเค ก็ พี จี ธรรมดาก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ แต่มีตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องหงาย dam ได้ดีกว่านั่นเองนะครับผม เกรดหนึ่งมาถัดมาครับ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับผม อัศวินแห่งฟ้าสางกอโบดุกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ทิ้ง stride แน่นอนนะครับผม ถึงเราจะไม่ได้เล่นฐานกรุดวินนะครับ แต่ว่าก็ใช้ทิ้ง stride ได้ ใช้ต่อ boost ได้นั่นเองครับผม ก็ใส่ไปเลย สี่ ตัวจัดหนักนะครับ ตามมาด้วยเกรดหนึ่งนะครับผมกับผู้รับฟังแห่งความจริงดรินเดรนนั่นเองครับผมน้องตายแล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนที่ทำคลิปนี้นะครับ ก็มันออกอ่าร่างใหม่ของ vanguard ภาคภาคที่มันรีจักรวาลใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วด้วยนะครับผมก็ออกมาเป็นแนวกระต่ายเอวบางร่างน้อยนะคือจริงๆแล้วมันเป็นตัวการ์ดที่พี่ชินชอบมาแต่แต่ไรแล้ว เพราะว่าโอเคมัน soul blast หนึ่งจุดหนึ่งจากเวลามันเด้งเข้ามาในกองซึ่งมันก็ work อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอกเอ้ยหน้าตาน่ารักน่าชังนะครับผม ก็พี่ชินใส่ตัวนี้ไปเลยสี่ใบเพราะอวยล้วนๆนะครับใครอยากจะลดปริมาณลงหรือสักสามใบสองใบนี้คือแล้วแต่เลย แต่พี่ชินใส่ไปสี่ใบนะครับ และสุดท้ายก็คือ ใส่นะครับผมอัศวินแห่งความมุ่งมั่นโทนะครับผมอ่าน่าจะเป็นทอทหารเนาะใช่ทอทหารนะครับโทนั่นเองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความสามารถคือเมื่อโจมตีถ้า vanguard ติดชื่อเอเซลจะบวก สามพัน เป็นตี หนึ่งหมื่น นั่นเองครับผมก็บางทีคืออ่า deck เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราไม่รู้ไงว่าเราจะเปิดตัวอะไรเข้ามาได้บ้างบางทีแบบเราเปิดได้เกรดหนึ่งอย่างน้อยเป็นตัวนี้มันก็ขึ้นไปตีแนวหน้าได้นั่นเองนะครับผมก็โอเคอยู่ก็ใส่มาสองใบติด deck ไว้ขำๆนะครับหรือใครจะไปใส่เกรดหนึ่งตัวอื่นยังไงก็ได้แล้วแต่เป็นช่องฟรีไว้ละกันนะครับผมนี่คือเกรดหนึ่งที่ใส่มานะครับก็ใส่มาทั้งหมดสิบสี่ใบนะครับผม คราวนี้เกรดสองใส่อะไรบ้างนะครับอ่ะใบแรกนะครับกับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุยส์นะครับผมจากชุด จี บี ที ศูนย์ สาม เช่นเดียวกันนะครับพุยส์เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาอ่ะอยู่ช่อง rear guard นะครับ boost นะครับผมอ่าอ่า boost มีตัวต่อ boost อะไรก็ได้สักหนึ่งตัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตหาเกรดหนึ่งมาอ่าเกรดอะไรก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดมี G break หนึ่งก็จะคว่ำหนึ่งเปิดสามใบบนสุดแล้วเรียกเข้ามาในสนามได้ข้อดีคือมันเรียกทับชา rear guard ได้นั่นเองครับผมนั่นก็คือถ้าเกิดช่องนี้เนี่ยมี rear guard ที่ตีไปแล้วแล้วก็ใช้ skill ของพุชคว่ำหนึ่งเปิดสามลากทับมาตีต่อได้นั่นเองเพิ่ม wave ในการโจมตีก็ได้หรือว่าบางทีก็ช่วยเพิ่ม rear guard ได้นั่นเองครับเป็นตัวที่ใช้บุกปิดเกมได้ดีหนึ่งใบเลยนะครับผมก็แนะนำใส่สี่ใบเลยนะครับ ตามมาด้วยนะครับผมอ่าพี่ชินใส่นักนักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนะครับผมจริงๆคือตัวนี้เนี่ยใช้ช่วงต้นเกมหลักๆเลยครับช่วง ride เกรดสองแล้วบุกล้วนๆเลยด้วยความที่ว่าถ้าเกิดมีการต่อ boost และตี hit van คว่ำหนึ่งลากเข้ามาในสภาพ stand ครับในช่วงเกรดสองจะเป็นช่วงที่ทำให้เราสามารถเร่ง damage ได้ไวมากนะครับรวมถึงเรียกพวกได้ด้วยอ่าแต่ถ้าเกิดช่วงกลางเกมแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับก็จะเก็บ counter blast ไว้ให้อ่าพุยใช้ซะมากกว่านะครับผมตัวนี้พี่ชินใส่สี่ใบนะครับแต่ก็เปลี่ยนตัวได้นะครับผมถ้าเกิดไม่อยากใส่ตัวนี้จะไปใส่ตัวเอริโอแทนก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับอ่าแต่พี่ชินเน้นใส่วิเวียนสี่ใบนะครับผมเน้นลงช่อง vanguard ช่วงเกรดสองแล้วบุกหนักนั่นเองคราวนี้ เกรดสองที่เหลืออีกสามใบครับอ่าน่าจะเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงกันนะครับผมนั่นก็คือ Heat Elemental นะครับผมโบวานั่นเองตัวนี้มีความสามารถคือถ้าอยู่ช่อง rear guard แล้วทำการตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ต้อง boost ก็ได้นะครับไม่ติด G break ด้วยนะครับถ้าเกิดตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามสามารถ retire ตัวเองแล้วก็ search unit นะครับผมที่มีความสามารถ limit break ขึ้นมือได้จะ limit break สี่หรือห้าก็ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถ search เลเวนแฮร์เอเซลขึ้นมือได้เลยนะครับอ่าเพราะว่ายังไงเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้เป็นท่าปิดเกมอยู่แล้วการที่มีตัวบาวาช่วยหาทำให้เราสามารถเล่นง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือตัวบาวาเนี่ยมัน sac ตัวเองทิ้งทำให้มันเกิดช่องว่างทำให้ใช้ skill อย่างเช่นพวกวิเวียนนะครับผมลากมาตีต่อได้นั่นเองอ่านี่คือสาเหตุที่พี่ชินเลือกใช้นะครับผมกับ Heat Elemental บาวานั่นเองบางทีก็ได้เจ้าบาวานี่แหละช่วยทำให้พี่ชินเนี่ยมีเกรดสาม ride ตาม step นะครับคือบางทีแบบเอ้ยจู่ไว้เจอเกรดสามอ่ามีบาวาไปบุกโจมตีนะครับผมช่วยตี sac ทำให้เรามีโอกาส อ่า search เกรดสามขึ้นมือเล่นนั่นเอง คือข้อดีตัวนี้คือยังไงมันถ้ามันตีฮิตมันหยิบเกรดสาม limit break ขึ้นมือแน่ๆนะครับ ซึ่งเกรดสามมันก็ใส่ limit break ทุกใบนั่นเองนะครับผม โอเคครับ มาถึงเกรดสามกันต่อเลยดีกว่านะครับผมแน่นอนว่าพระเอกของ deck นะครับก็ยังคงต้องใส่เรเวนแฮร์เอเซลจัดไปเลยสี่ใบนะครับเป็นท่าปิดเกม จากนั้นเกรดสามที่เหลือเนี่ยก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ซีเรียสนะ ขอแค่มันติดชื่อเอเซลก็พอนะครับผม พี่ชินเนี่ยเลือกใช้ราชสีห์แห่งการกอบกู้แกลนเอเซลซิเซอร์ครับ เพราะว่าโอเค ตัวมันเองเนี่ยมันบวกพลังตามจำนวน rear guard โกอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้บางทีแบบอ่ะช่วงต้นเกมเนี่ยเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเรา ride เกรดสามมามันก็ตีแรงอยู่นะครับผมเลยไม่ต้องต่อ boost เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมยังแก้ทางพวกลิงโจ๊กเกอร์ได้ด้วยนะครับผมแถมเพิ่ม cri ตัวเองด้วย คือบางทีแบบมันคับขันนะกด limit กด limit break สี่ตัวเองก็เล่นได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นเกรดสามที่ใส่มาทั้งหมดนั่นเองนะครับใส่มาสองแบบเท่านั้นเองอย่างละสี่นะครับผม คราวนี้เกรดสี่ใส่อะไรบ้างนะครับอ่ามาดูกันอ่าใบแรกครับผมใส่เลยกับราชันยสีผู้ชำระบาปมิทริลเอเซลนะครับผมตัวมิทริลเอเซลเนี่ยค่อนข้างจะเก่งมากนะครับตัวที่ว่าเขาสามารถแก้ทางลิงโจ๊กเกอร์ได้ อีกทั้งยังสามารถคว่ำหนึ่งหงายตัวเองครับ และลากอ่ะเปิดให้ไปบนสุด ลากเข้ามาหนึ่งใบ แล้วก็ปั๊มพลังได้นั่นเองครับผม ผมยกตัวอย่างให้ดูดีกว่า สมมุติผมใช้ skill คว่ำหนึ่งหงายตัวเองใน G Zone นะครับ เปิดห้าไปบนสุด ผมลากเข้ามาหนึ่งตัวอ่า ตัวที่ลากเข้ามา add หนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมครับ skill มิทริลเอเซลบอกไว้ว่า ตัวนี้บวก attack เท่าตัวมันเองเลย ก็จะกลายเป็นตี สองหมื่นสองพัน และมิทริลเอเซลก็จะบวกตามตัวนี้อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวกอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับผมทำให้คู่เนี่ยตีหนักมาก ตีไปแล้วแบบจับ stand ขึ้นมาแล้วตีต่อเงี้ยอุ้ยฝั่งตรงข้ามเหนื่อยนะครับผม ก็ใครก็ตามที่แบบอยากจะเล่น stand เยอะๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใส่ stand เพิ่มได้นะครับ แต่ว่า deck นี้วิชินเนี่ยขอใส่แค่สี่ก็พอเพราะว่าอาจจะไป stand ฝั่งนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็โยน trigger พวกคีพวกอะไรให้ก็ตีแรงอยู่ดีนั่นเองครับ อ่ะมิทิเอเซลนะครับผมแนะนำใส่ไปเลยสี่ใบนะครับผมแก้ทางลิงได้ เรียกพวกได้ปั๊มพลังโหดนะครับ อ่ามันจะเป็นเอกลักษณ์ของ deck ที่เล่นฐานเป็นเอเซลนั่นเองนะครับผม อ๋อใช้เป็นสไตล์แรกได้ด้วยนะครับ เกรดซีเพนมาครับผมกับอัศวินทองคำนักล่าผู้รวดเร็วแคมเบลนะครับผมจากชุด G B T ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับเป็นสไตล์แรกเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ข้อดีคือไม่กิน counter blast นะครับ ก็สามารถตี ถ้าเกิดฮิตเป็นการฝ่ายตรงข้ามก็เปิดลากนะครับ ลากเข้ามาทับตัวที่ตีไปแล้วก็ได้ แล้วก็บวกพลังด้วยนะครับผม เป็นตัวที่เพิ่ม wave ในการโจมตีก็ได้ เติมสนามก็ดีครับ ก็ใส่ไปประมาณสักสองใบนะครับผม อ่ะแน่นอนกับ มังกรทองคำ Spear Cross Dragon นะครับผม ก็ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเรามีสไตล์แรกเป็นมิทิเอเซลเนี่ย สไตล์สองนะครับ เราสามารถเล่นเป็น Spear Cross ได้เลย แต่โอเคไอหมอนี่มันกิน counter blast เยอะนิดนึง จริงผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ ก็ติด deck ไว้สักประมาณ สองถึงสี่ใบนะครับผม แล้วแต่ชอบละกันนะครับ ตัวถัดมานะครับผมอ่าผมแนะนำนะครับ ตัวนี้เลย มังกรทองคำ Skirt Point Dragon นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ combo กับการลากเข้ามาตีนะครับ เพราะว่าเรามีพุยส์ไว้ combo อยู่แล้วนะครับผม ลากเข้ามาทำให้ตัวที่ลากเข้ามาจาก skill พุยส์เนี่ยตีแรงเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วตัวมันเองก็ปั๊มพลังได้ด้วยนะครับผม อ่าแต่ว่ามีเกรดสี่หนึ่งใบครับที่แนะนำกับอัศวินทองคำผู้ลุกโชติช่วงเอบราวคุสนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับกับการที่มันเข้ามาปุ๊บ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับแล้วก็เปิดนะครับผมสองใบบนสุดแล้วก็ลากเข้ามาหนึ่งใบนั่นเองจริงๆแล้วถามว่าอ่ามิทิเอเซลใช้ดีไหมใช้ดีกว่านะครับแต่ว่าแบบบางทีคือมันเหลือ counter blast แค่หนึ่งแล้วมิทิเอเซลเราใช้หมดแล้วไงเอาตัวนี้มาใช้แทนชั่วคราวก่อนได้นะครับคือมันจะมีสถานการณ์อย่างนี้แน่ๆคือเฮ้ยมิทิเอเซลกูหมดแล้ว counter blast เหลือแค่หนึ่งเรียก Spear Cross ก็ไม่พอนะครับทำยังไงดีใช้แคมเบลเขาก็มี พี จี อีกก็เลยตัวเนี้ยบางทีจะได้ใช้นะครับก็ติดไปสักหนึ่งใบนะครับผมและสุดท้ายก็ติด G กับเดไว้ก่อนนะกันนะครับกับผู้วิงวอนแห่งสวงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เรอานะครับผมจากชุด G เอฟ สี่ ศูนย์ สาม นั่นเองก็เมื่อตัวนี้นะครับทำการ Generation Guard นะครับผมส่งมาป้องกันก็ถ้าเกิดเรามี rear guard สองใบหรือมากกว่าก็บวก shield ห้าพันนะครับผมก็ชิวๆไปนั่นเองนี่จะเป็นเกรดสี่ที่ใส่มาทั้งหมดในชุดนี้นะครับผม คราวนี้โอเค เรามาดู combo ในการเล่นดีกว่านะครับผมจะสาธิต combo คร่าวๆให้แล้วกันนะครับ ช่วงต้นเกมก็ ride อะไรก็ได้นะครับผมขอแค่มันเป็นเกรดหนึ่งก็พอนะครับจะเป็น ride อะไรก็ได้จะเป็นกระต่ายอะไรก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็โจมตีปกตินะครับผมคราวนี้ช่วงเกรดสองนะครับแน่นอนว่าเราต้องมี counter blast สักหนึ่งหรือไม่ก็สองอยู่แล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามต้องตีขึ้นมาอยู่แล้วก็ ride ที่ดีที่สุดคือ ride เป็นวิเวียนนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนอย่างเช่นบาวาก็สามารถ call มา boost ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามี stand เนาะเราอาจจะเอาบาวาตีต่อนตีก่อนก็ได้นะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามก็น่าจะป้องกันอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากให้เรา search เกรดสามใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแล้วก็เอาวิเวียนต่อ boost ด้วยตัวเริ่มและโจมตีไปนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามี counter blast อยู่หนึ่งนะครับผมถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมานะครับ drive check ไปแล้วได้อะไรก็ตามผมแนะนำให้ใช้ skill วิเวียนนะครับผมคว่ำหนึ่งเปิดลากถ้าเกิดโชคดีจะตีต่อได้เลยนะครับผมอ่ะมันจะมีหลายกรณีครับเช่นถ้าเกิดได้ trigger ยกตัวอย่างเช่นเป็นพวก stand หรือเป็นพวก cri นะครับผมอย่างนี้สบายมากเดี๋ยวเราใช้ skill ยัดเข้า soul ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอ่า trigger ที่ไม่ไม่มี skill นะครับผมผมแนะนำให้ลงข้างนี้เอาไว้นะครับรอพวกอาเกรดสามมาต่อ boost นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามสบายแล้วนะครับเป็นเกรดหนึ่งอาจจะลงมาต่อ boost เตรียมไว้นะครับผมอ่าเป็นเกรดสองก็ส่งไปแนวหน้า boost ได้เลยเป็นเกรดสามก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีสอง counter blast นะครับผมผมก็แนะนำให้ใช้ skill วิเวียนกันอยู่ดีนะครับคว่ำหนึ่งลากเข้ามานะครับผมจากนั้นค่อยใช้ skill ของตัวเริ่มเพราะอะไรถ้าเกิดเราใช้ skill ตัวเริ่มก่อนนะครับระยะมันเข้า soul ไปหลังจากกด skill มันเสร็จแล้ววิเวียนจะใช้ skill ไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีตัวต่อ boost แล้วนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยยังไงก็ใช้ skill วิเวียนก่อนนะครับสำคัญมากแน่นอนว่าถ้าเกิดเกรดสองตอนนั้นเนี่ยไม่ใช้วิเวียนก็ใช้ skill ตัวเริ่มได้เลยนะครับผมเป้าหมายแรกที่ควรจะลากมีอะไรบ้างนะครับจริงๆก็เยอะแยะนะเจออะไรก็ลากมานะครับถ้าเกิดได้น้องกระต่ายก็ลากเข้ามา Soul Blast หนึ่งจั่วหนึ่งได้เลยเป็นการเพิ่มมือนะครับผมแล้วก็หาที่อยู่ให้นางนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก trigger ก็ลงมาต่อหลัง van ก็ได้นะครับผมเตรียมใช้ skill ในภายหลังนั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองก็ boost ได้ตาม step ครับบางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้พี่ชินถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่ว่าแบบมันมีอะไรนะอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยแบบคือโอ้ยเต็มสนามไปหมดแล้วนะแล้วแบบหนูเปิดลากมาอย่างเงี้ยหนูจะลากแบบหนูหนูจะเอาตัวนี้ลงตรงไหนดีก็ให้ห้อยเกรดสองไว้ละกันนะครับห้อยท้ายเกรดสองไว้เดี๋ยวเอาตัวเนี้ย intercept ทิ้งไปนะครับแล้วพอใน turn เราก็จะได้ส่งมาขึ้นไป boost ต่อได้นั่นเองอ่าคราวนี้นะครับผมในช่วงเกรดสามแล้วอ่ะนะครับ ในช่วงสไตล์แล้วถ้าเกิดเรายังไม่มี limit break ห้านะครับอ่าเราก็ดองเรเวนแฮร์เอเซลที่ทิ้งไว้ทิ้งไว้ในมือก่อนแต่ถ้าเกิดต้องถึงเวลาต้องทิ้งทิ้ง stride จริงๆก็ใช้ใช้ไปเลยนะครับอ่า stride แรกเป็นอะไรดีนะครับผมก็หลายอย่างครับจะเป็นนะครับผมแคมเบลก็ได้นะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มี พี จี ไล่แคมเบลมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ตีฮิตลากพวกและเพื่อสร้าง wave ได้นะครับหรือนะครับผมหรือจะ ride แรกเป็นมิทริลเอเซลเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่าเป็นลิงโจ๊กเกอร์อาจจะแนะนำกะจังหวะเวลาดีๆนิดนึงดีกว่านะครับผมและอย่างหนึ่งคือช่วง stride แรกเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม damage นะครับเป็นมิทิเอลเซมาบางทีมันเสียประโยชน์ไงเราไป ride เป็นแคมเปลอาจจะคุ้มกว่านะครับผมเพราะมิทิเอลเซอย่าลืมคือเราใช้ได้แค่สองครั้งในหนึ่งเกมนะครับมันต้องหงายตัวเองด้วยนั่นเองอ่าคราวนี้นะครับในการบุกก็บุกได้ตามปกตินะครับผมพอเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วเราควรจะต้อง setting board นะครับให้มีข้างหนึ่งเป็นพุยส์ให้ได้นะครับผมแต่ส่วนมากคือ setting ไม่ใหญ่แล้วเพราะมีการลงการลากเข้ามาเป็นประจำนะครับข้างนี้เป็นอะไรก็ได้นะครับผม ก็ตัวตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อะไรยังไงก็ได้นะครับอ่าจากนั้นก็ สุดท้ายนะครับผมตัวต่อ boost ก็เป็นสักประมาณพวกแอด เจ็ดพัน ยังไงก็ได้นะครับใช้ได้เลยส่วนช่องตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ถ้ามีก็แบบอ่าเป็นพวกอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผมหรือตรงนี้จะมีต่อ boost อีกไงก็ได้อ่ะต่อเยอะๆเลยอ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับคราวนี้ในการใช้ combo นะครับผมก็ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเรามี counter blast เหลือเราเล่นกับพุชได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อ่า stride เนี่ยควรจะเปลี่ยน stride เป็น Skirt Point นะครับผมมันจะได้ปั๊มพลังได้มากขึ้นอ่าเอาข้างนี้ตีไปก่อนนะครับตี van โดยไม่ต้อง boost ได้ยิ่งดีนะครับผมอ่าข้างป้องกันเรียบร้อยแล้วหรือจะตี rear guard ยังไงก็ได้จากนั้นนะครับเอาข้างนี้โจมตีต่อตี vanguard ครับผม counter blast หนึ่งครับเปิดลากอ่าได้ลากตัวอะไรไม่รู้นี่แหละเราจะมาทับตัวนี้นะครับทับตัวนี้เลยแน่นอนว่าจังหวะที่ตัวนี้เข้ามาปุ๊บนะครับอ่า skill Skirt Point จะทำงานก็บวก ห้าพัน ให้นะครับหรือถ้าเกิดใครกลัวไม่แรงนะครับผมจะกด skill อ่าตัว stand trigger ก็ได้จะได้จั่วได้ปั๊มพลังด้วยนะครับสมมติกดละกันนะอ่าถ้าเข้ามาจังหวะนี้ปุ๊บนะครับอ่า Skirt Point ทำงานก่อนบวก ห้าพัน ห้าพัน ให้นะครับ จะก็จะกลายเป็น หมื่นสี่พัน แล้ว ตัวนี้กด skill เพิ่มได้นะครับผมก็อ่าเอาตัวนี้กลับเข้ากองนะครับ ปั๊มพลัง ห้าพัน แล้วก็จั่วหนึ่งตัวนี้ก็กลายเป็นตี หมื่นเก้าพัน ก็ตีแรงแล้วนะครับ ยังเหลือ trigger ให้รับอีกนะครับผมอ่าคราวนี้พุยก็จะวิ่งเข้า van แล้วก็จะป้องกันอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ Skirt Point โจมตีนะครับผมได้ trigger อะไรมาก็แจกข้างนี้ให้หมดนะครับได้ stand ก็ stand ข้างนี้เพิ่มก็ได้ แล้วก็ไปตี rear guard เพิ่มยังไงก็ได้นะครับสุดท้ายก็ข้างนี้โจมตีนั่นเอง เราจะตีได้ประมาณสามอ่าสามถึงสี่ครั้งในหนึ่งเกมในหนึ่ง wave นะครับในหนึ่ง turn ถ้าเกิดว่าพุยมันโชคดีเปิดได้พุยก็จะตีได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้าก็เลย counter blast เหลือนั่นเอง ก็มาจะใช้ step นี้ในการบุกไปเรื่อยๆครับ ก็ช่วงเริ่มต้นก็ไซส์ธรรมดาก่อนเน้น set up สนามหาพุยมานะครับ ช่วงกลางเกมก็ใช้ Skirt Point Dragon ในการบุกนะครับผม คราวนี้ช่วงท้ายเกมนะครับ นั่นก็คือคุณต้องมีเลเวนแฮร์เอเซลติดบนมือแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำการ Ultimate Ride อ่ะไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ Ultimate Break นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ Break Ride อ่ะ มันคือ Ultimate Break ธรรมดาเนาะ เพราะว่า Ultimate Break Ride คือมันจะต้องแบบอ่าไอตัวนี้มันต้องเป็นตัวฐาน ride ฐานฐาน Break Ride ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเรียกมันว่า Ultimate Break ละกันนะครับผม Limit Break ห้าอ่า ride ทับเอเซลนะครับ คือจะตัวมันเองทับตัวมันเองไงก็ได้ พอ ride ทับปุ๊บเกิดอะไรขึ้น skill มันทำงานครับ มันก็จะบวกให้ตัวเอง หมื่น แล้วก็ได้รับเทคที่ว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถเอาเกรดหนึ่งเอาการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งมาป้องกันได้นะครับ จุดๆนี้เนี่ยเราจะ stride ซ้ำเลยนะครับผม stride ซ้ำเป็นตัวอะไรก็ได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับผม จากนั้นก็ใช้ combo เหมือนเมื่อกี้นะครับ ข้อดีคืออะไรข้อดีคือเราจะเล่น combo แบบช่วงที่นำเสนอไปเมื่อกี้ได้ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามจะใช้ได้แค่เกรดหนึ่งลงมาป้องกันเท่านั้น คือมันแทบจะชัวร์มากครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกรดหนึ่งแบบก็เต็มที่ก็ พี จี อะก็หนึ่งคู่อ่าหนึ่งใบเท่านั้นเองสองใบเยอะสุดแล้ว แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องมาแบบรับการโจมตีหลาย ๆ ครั้งจากเราอีกนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ได้แค่เกรดหนึ่งจากมือเท่านั้นอายุไม่กรณีฝ่ายตรงข้ามมี intercept มี intercept นะครับผมหรือว่าฝ่ายตรงข้ามมีพวกอา skill กับอะไรนะ ตัวหมาโกที่มันแบบ sac ตัวเองแบบมาป้องกันหรือว่ากูดวินอะไรพวกเนี้ยในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นการปิดเกมที่ค่อนข้างจะรุนแรงมาก ใช้ได้แค่เกรดหนึ่งนะครับ คือการ์ดได้แค่ทีละห้าพันห้าพันอ่ะอ่ะสมมติฝ่ายตรงข้ามแบบไม่มีเกรดหนึ่งไม่มี พี จี อย่างเงี้ยต้องการ์ดเท่าไหร่นะครับอ่ะสมมติเอาข้างนี้อ่ะตีไปก่อนนะครับอ่ะอย่างน้อยขอละหนึ่งใบอย่างเงี้ยอ่ะจากนั้นก็ ตัวนี้ตีไปคว่ำหนึ่งอ่ะเปิดเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บลากยังไงก็ได้นะครับอ่ะ Skirt Point แจกพลังด้วยนะครับ นี่ก็ต้องการ์ดอีกประมาณสักสองใบแล้วต้องการ์ดหมื่นจริงไหมอ่าตอนนี้ก็ นี่ก็หมื่นสี่อีกนะครับเอา Skirt Point ตีอีกไอ้นี่คือต้องปา พี จี แล้วอ่ะก็ใช้ประมาณห้าใบแล้ว แล้วก็เด trigger แจกข้างนี้อีกนะครับ หรือไม่ได้ก็ตามไงมันก็ตีหมื่นสี่อ่ะก็ตีอีกก็ต้องไก่สักห้าพันนะคือมันการ์ดค่อนข้างจะยากนะครับ มันแบบต้องการ์ดประมาณสักเกรดหนึ่งสักหกเจ็ดใบอ่ะซึ่งถ้าเกิดมันมือมีแต่เกรดหนึ่งจริงๆ ก็คงเล่นเล่นไม่ออกแล้วครับฝั่งข้ามก็ไม่มี combo เล่นเราแล้วด้วย แล้วก็บุกต่อไปได้เรื่อยๆครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอเลเวนแฮเอเซลเนี่ยถ้าเกิดคุณจั่วเจออีกคุณก็ทำมันได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณยังห้า damage อยู่ก็ย้ำมันไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีตายกันไปข้างหนึ่งครับผม นี่จะเป็นวิธีการเล่นของ อ่า deck เรเวนแฮร์เอเซลนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกคือตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอ่าการ์ดจาก บี ที ศูนย์เจ็ด มาช่วยนะครับ ก็เลยต้องเป็นการ ride ในช่วง ride phase ก่อน แล้วก็ stride ข้อดีคือเราจะสามารถ stride ซ้ำได้ถ้าเกิดเรามีการ์ดบนมือมากพอนะครับ แต่เล่น deck นี้เนี่ยการ์ดบนมือเยอะนะครับผมบอกไว้เลยเพราะว่าส่วนมากกด skill Counter Blast ลาก แล้วก็มี Soul Blast จูนประจำนะครับอ่า Counter Blast จากที่พี่ชิน test มาหลายทีเนี่ย Counter Blast เหลือพอนะครับค่อนข้างจะแบบพอดีพอดีเลย บริหารดีๆหน่อยละกันนะครับผมแต่ว่ามันใช้พอปิดเกมได้จริงๆนะครับแทบไม่ต้องใส่ตัว Soul Blast หงายเลย คือไม่ชอบใส่ด้วยมัน add ห้าพันอ่ะใส่มาแล้วแบบบางทีจังหวะ ride เป็น vanguard แล้วโดนกระตืบเลยนะครับผมอ่ะทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นแนวทางการจัด deck ของสายเรเวนแฮร์เอเซลนั่นเองครับผม
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกับการ review นะครับผม deck list ของการ์ดในชุดนี้นะครับผมก็มันเจ๋งจริงๆนะครับมันสนุกมากๆแต่นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องของแนวทางการจัด deck เนี่ยมันไม่ผิดไม่มีถูกนะครับผมไม่ต้องก๊อปตามพี่ชินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนำไปประยุกต์เอาใบนี้ออกเอาใบนี้เข้านิดหน่อยยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบเลยนะครับเป็นให้เป็นสไตล์ของตัวเองเท่านั้นเองอันนี้เนี่ยเป็นแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะแบบเอ้ยพัฒนาชุดนี้ไปอีกนะครับผมผมแนะนำเลยหานะครับตัวกรุดวินเกรดสี่จากชุด ศูนย์เจ็ด นะครับ บี ที ศูนย์เจ็ด หรือจะเป็น ซี พี ศูนย์เจ็ด ก็ได้นะครับมาเสริม deck แล้วก็มีการ์ดเสริมในอนาคตเอามาเสริมอีกแล้วเราว่าโหดแน่นอนนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ถ้าเกิดมีชุดหน้ามาแล้วพี่ชินได้การมาก็จะอัปเดตให้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืม subscribe นะครับแล้วก็แนะนำช่องพี่ชินให้ทุกคนรู้จักด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันต่อคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายโอ้สวัสดีครับ